สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูในหน่วยการเรียนที่ 21 นะคะ เรื่องอวกาศค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนนี้เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโลก ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ดาวหางดาวตก สุริยุปราคา แล้วก็การเดินทางในอวกาศนะคะ เรามาดูคำศัพท์ของเราคำที่หนึ่ง S I X 6 นะคะ แปลว่า 6 ต่อไปนะคะ B O X B box กล่อง O X ox วัวตัวผู้นะคะ F O X F fox สุนัขจิ้งจอก และเรื่องที่หนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโลกนะคะ หรือภาษาอังกฤษคือ Earth แปลว่าโลก เรามาดูกันนะคะว่าโลกนะคะ มีรูปร่างเป็นวงกลมนะคะ เป็นทรงกลม ประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกัน ซึ่งแบ่งเป็นส่วนของพื้นน้ำก็คือ สีฟ้า 3 ส่วน สีเขียวพื้นดิน 1 ส่วนนะคะ โลกนะคะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในลำดับที่ 3 นะคะ นี่ก็คือลำดับที่ 3เห็นไหมคะ โลกของเรานี่เอง อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 1 2 3 นะคะ มาดูกันต่อนะคะเด็ก ต่อไปก็จะเป็น การบ้านและใบงานของเรานะคะ การบ้านและใบงานของเรา การบ้านในเล่มล่องลอยหน้าที่ 49 ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นนะคะ ตามลูกศรให้เป็นรูปวงกลม และก็มาดูในระบบสุริยะสิคะว่าโลกอยู่ตรงไหนเอ่ย มาดูกันนะคะโลกอยู่ลำดับที่3ห่างจากดวงอาทิตย์โลกเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่3นะคะมานับกัน1 2 3ตรงนี้เองนะคะแล้วเด็กก็ลากเส้นนะคะ ผ่านตัว X นี่นะคะลากสวยๆนะคะอันนี้คุณครูลากไม่ค่อยสวย ไปเรื่อยๆนะคะลากให้อยู่ในเส้นขาวๆนี้นะคะ ไปจนถึง ตัวนี้คือ x ผ่านตัว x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  นี้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าที่1นะคะต่อไป มาดูการบ้านต่อไปนะคะการบ้านต่อไป หน้าต่อไปก็คือหน้านี้เองนะคะการบ้าน หน้าที่49ไปแล้วต่อไปเป็นหน้าที่50นะคะให้เด็กๆดูนะคะการบ้านดู เห็นไหมคะเด็กๆแป๊บนึงนะคะ ให้เด็กๆขีดกากบาททับจำนวนเลขที่แสดงจำนวนยานอวกาศที่จอดอยู่บนโลกเรานะคะมาดูนะคะเห็นไหมคะยานอวกาศจะอยู่ในวงกลมกับสามเหลี่ยมมาดูข้อที่1กัน เขาถามว่ายานอวกาศในวงกลมนี้มีทั้งหมดกี่ลำ เราก็มานับดีกว่าค่ะมานับพร้อมกันนะคะในวงกลมก็คือในวงกลมสีแดงนี้นะคะเป็นลูกวงกลมนะพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มี11แล้วก็กากบาทเลข11มี1นำ1ข้อ2ยานอวกาศที่อยู่ในสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็คือตรงนี้นะคะมานับพร้อมกัน1 2 3 4 5มีอยู่5เด็กๆก็กากบาทเลข5นะคะต่อไปยานอวกาศที่อยู่ตรงนี้นะคะระหว่างสามเหลี่ยมกับวงกลมก็คือตรงนี้พอแค่ระหว่างสามเหลี่ยมกับวงกลมนะคะก็คือตรงนี้ ตรงนี้เองนะคะสามเหลี่ยมกับวงกลมก็แค่นี้นะคะไม่ต้องไปนับที่อื่นนะลูก มีกี่ลำ1 2 3มี3ลำเรียบร้อยแล้วค่ะข้อนี้ คุณครูขอลบก่อนแป๊บหนึ่ง ต่อไป เป็นใบงาน หน้าสุดท้ายแล้วนะคะใบงานหน้าสุดท้ายแล้ว ก็คือ หน้านี้เองนะคะ มาดู เขาให้เด็กๆจับคู่ภาพสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกกับสระอาสระอานะคะและอ่านออกเสียงให้ถูกต้องเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ กอากา มาดูบนโลกสิคะกาอยู่หมายเลขไหนหมายเลขหนึ่งเด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงนะคะต่อไปหอมออาหมาเลขอะไรคะเลขสองเขียนสวยๆนะคะลูก ต่อไปปลอลออาปลาเลขสามก็เขียนเลขสามลงเขียนให้สวยกว่าคุณครูนะคะเดี๋ยวลบขอลบขอลบขอลบ เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะเลขสามก็เขียนเลขสามอยาก ต่อไปลออาลาเลขอะไรคะเลขสี่เขียนเลขสี่เลยค่ะ สำหรับเรื่องที่หนึ่งก็มีการบ้านและใบงานแค่นี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ดวงจันทร์และ ดวงอาทิตย์ นะคะ มาดูกันดวงจันทร์ภาษาดวงอาทิตย์ภาษาอังกฤษอะไรคะ The sun นะคะลักษณะของดวงอาทิตย์ก็จะเป็นรูปวงกลมเหมือนกันนะคะมีสีแดง ดวงอาทิตย์คุณสมบัติของดวงอาทิตย์ก็คือนะคะจะเป็นสีแดงและมีความร้อนแล้วก็มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ อันที่สองดวงจันทร์เมื่อมูลดวงจันทร์นะคะเราจะเห็นดวงอาทิตย์ในตอนเช้าดวงจันทร์ในตอนเย็นนะคะ เรามาดูตำแหน่งของดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นะคะ ดวงอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งอยู่ในศูนย์กลางของระบบสุริยะนะคะก็คืออยู่ตรงนี้นะคะดวงอาทิตย์ อยู่ ในระบบสุริยะนะคะมีความสว่างในตนเองและมีความร้อนมากนะคะมีสีอะไรคะเด็กๆสีแดงนะคะต่อไปเป็นนะคะดวงจันทร์ดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกไม่มีแสงสว่างในตัวเองเราก็เลยมองไม่เห็นดวงจันทร์ในเวลากลางวันเห็นเฉพาะเวลากลางคืนนะคะส่วนการบ้านและใบงานของเราก็มี3หน้านะคะ การบ้าน นะคะในเล่มร่องรอยนะคะเขาให้เด็กๆ สังเกตภาพดวงจันทร์และดวงอาทิตย์และฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระลงในช่องสี่เหลี่ยม คุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะเห็นไหมกลางวัน มีดวงอาทิตย์นะคะก็จะคุณพ่อคุณแม่ก็จะทำกับข้าวทำงานบ้านส่วนกลางคืนมีพระจันทร์ก็จะนอนพักผ่อน ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะมีตัวอะไรบ้างคะดูนะคะเด็กๆดู ข้อที่หนึ่งมีทหารทหารก็คือทอทหารเด็กก็เขียนทอทหารให้สวยๆนะคะคุณครูจะเขียนให้สวยที่สุดแต่พยายามสวยให้สุดทอทหาร บวกสระอะ เขียนสระอะลง เดี๋ยวนะคะ คุณครูเขียนไม่สวยเลยสระอา บวกสระอานะคะบวกสระเอใช่ไหมคะสระเอคิดซะว่าสวยนะลูกแล้วก็รอลิงลอลิงลอลิง อ่านค่ะทออะทะลอเอเลทะเล แล้วเด็กๆก็ทำข้อ2ข้อ3ข้อ4ต่อได้เลยนะคะ ต่อไป เป็น หน้าต่อไปนะคะหน้าต่อไป หน้าต่อไป มาดูกัน หน้านี้ เขาให้เด็กๆกากบาททับ บล็อกนะคะไม้บล็อกทางขวามือที่นำมา ต่อกับภาพบล็อกทางซ้ายมือแล้วได้ภาพที่สมบูรณ์เด็กๆดูตัวอย่างข้อหนึ่ง นะคะเห็นไหมคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีฟ้าโค้งๆข้างบนสุดเป็นรูปดวงอาทิตย์นะคะเราจะนำบล็อกไหนมาต่อเอ่ยถึงจะได้ดวงอาทิตย์ที่สมบูรณ์นะคะ เห็นไหมข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะข้อ B เห็นไหมมีลายโค้งเหมือนกันและพระอาทิตย์ก็เป็นแสงนี้นะคะข้อ B เด็กก็กากบาททับข้อ B เลยนะคะ ส่วนข้อ2ดูกันฝั่งนี้จะเป็นสีฟ้าทึบดังนั้นข้างหน้าก็ต้องเป็นสีฟ้าทึบก็เป็นข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ B ตัดไปนะคะ ฝั่งข้างๆจะมีขีด2ขีดเห็นไหมคะแสดงว่าต้องเป็นไม่ข้อ A ก็ข้อ B ข้อ A กับข้อ D นะคะดังนั้นนำอันไหนคะไปเติม ใช่แล้วค่ะข้อ D ค่ะ สุดท้ายข้อ3เรามาดูนะคะ ฝั่งนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยมแน่เลยที่สีเขียวแล้วก็เป็นแสดงว่าเป็นข้อ A กับข้อ C ที่เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นเหมือนไปประกบให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็น วงกลมอย่างนี้นะคะ วงกลมเพราะมันจะไปประกบกันเลย แสดงว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A ค่ะ สังเกตง่ายๆเลย ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ คุณครูทำให้ดูทั้ง3ข้อแล้ว ต่อไป ใบงานต่อไปนะคะ เป็นใบงาน ง่ายๆเลยค่ะ ใบงานหน้านี้ ให้เด็กๆระบายสีรูปดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และก็ยานอวกาศ แล้วไป ติด บนภาพด้านบนให้สวยงาม ดวงอาทิตย์สีอะไรคะ สีแดงพระจันทร์ออกสีเหลืองนวลๆยานอวกาศนะคะ ก็ตามจินตนาการเลย สำหรับ เรื่องอวกาศในเรื่องที่1โลกเรื่องที่2ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ก็จบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ